ออนะดีดีอา้าวบินหรือไงดีดีสบายดีใส่ข้องหนุกสบายดีทุกคนสบายดียางาแรงแรงเนาะข้องหนุกตอนนี้เขายังอยูย่หนา้าอยู่ทุกคนเขาเบาหน่อยก็มีเลยขังก่อนนี่ตอนนี้ว่าสีอาอันนี้ไปใส่กระตองไปใส่เอาหนุกทุกคนเพราะว่าเขาเห็นทางมาเด้เยาเห็นทางมันอยู่ในหน้าเทานี่แหละเขาเห็ดได้แล้วมันนี่หละตอนโตเขาถ่ายทุกคนเบิ่งกันเลยเนาะ ใส่กงลังมันนะกงกล่นมันนี่ให้มันเข่าสบายทุกคนแล้วก็ปล่อยว่าวทุกคนมานี่กันมานี่กะวันที่สิบห้าไปเบาหน้อยน้ำเบาเงี้ยหน่อยเบาอย่างงี้ฮะวันที่สิบห้าเดือนกุมภาพันธเบาหน้อยเบาเงี้ยน้อยไปดูเลยทุกคนเดี๋ยวมันจะขำกว่านี่ทุกคนมันอยู่ไกลเขาปล่อยตัวอันสีบัวนั่นแหละสีมันอยกจางเลยค่นู้นกับบัดได้ยินบัดบ่อเพราะว่าเขาเอาใบอันตาทุกคนเห็น เอาใบน้อยนะมันเลยเสียงบน่กะบบใหญ่บเหม็นใบ,ยยบ,ยยบยยเอาใบน้อยนะ,ว,นะวันที่วันพระฮัทวันที่สิมหาเดือนกุมภาพันธ์ทุกคนไปดูลเลยอันนี้วาวน้อยลานทุกคนพุ่มลมมันจะขึ้นได้ไหมนี่มาลมมาทุกคนเลยนี่ทุกคนเห็นบ่มันงอยอยู่ไมมันเข่าห้างเลยตัวแรงเนี่มาแรงเนี่ย น้อยในตัวนี้คอสาวาดิ๊ดดิอ้าบินหนุกแล้วดิ๊ดดไปแล้วผมบุกไปแล้วตอนนี้ก็คือนุกคนก็ี้เล็กเอะไรทุกคนแบบยอดขี้เล็กกำลังปงทุกคนเลยนี่กำลังแตกนอดแตกแหงงทุกคนเขาเห็นได้บางสองมันมนี่แหละทุกคนเดี๋ยวเอาเลยทุกคนดิ๊ไข่มันหอยไตไปแล้วทุกคน ซองไข่ทุกคนงามันอยู่แลว้ว่าดีดำๆเลย,เลยนี่กล้จะออกลูกเลยทุกคน ได้เรื่อยทุกคนฮเดิเมื่อกี้นี้เขามานะเาเห็นมันบินขึ้นทางนี้ออกทางนี้นะทางอื่นมันบวบบินไปทางอื่นออกทางอื่นฮเดิ็กดเทางชิมาจั่วเอาผูกเข่งไว้นี่เอพุธีขักเลยทุกคนตากับพุธีใหญ่แลขี้ดหุหรือสิออกเนาะไปลงทุกคนบัดนี้เดี๋ยวมอื่นจึงมาจอบบงังเนาะ าไปขี้เล็กเอาไปต้มอ๋อ,อพักขี้เล็กกินเลยเจ้ากว่าขักมาโทษทุกคนไปลงก่อนบ่ดน,นี้ยเอาผักวยก่อนวันนี้เขาใส่แบบลินทางเลยทุกคนเขาใส่หัวเบาให้มันลินทางไปเวลาลมมันอ่อนเลยมันจึงโบยจากตกทุกคนสบายดีตอนเช้าทุกคนสบายดีเนีย่ยตอนเช้าตอนนี้ก็หางงนะแต่ยังโบยแจ้งทุกคน ลูกมานีลูกมาแต่เศร้ากว่าปกติอีกทุกคนเลยเมื่อวานนี้ทุกคนน่าจะเห็นถ้าปล่อยวาวไว้เนาะเพราะว่าเอาวาวสีบัวขึ้นใส่สนุมใบต้านแบบนี้เพราะมันมืดมากเลยสนุมใบตานสายมันขาดนี้เขาเลอลงทุกคนเอาวาวดำน่นไปใส่ไว้อาธนโนใบดำเห็ดใหม่แบบนี้ปรากฏว่าแปดโมงเลยขาดทุกคนเลยสิไปนำหาแล้วมาคืนนี้ไปบรเห็น เป็นอย่างหาโบเห็นไปหาหน้าน้องสับแขบทุกคนเขาหน้าน้องสับแขบเขาหน้าดนหอเนาะแถวโบเห็นแต่กันจะไปตกหรือจะไปทักสิได้เลยทุกคนเห็นธนูใหม่ใช่ไเดี๋ยวแจ้งยังเราไปนำหาอีกทุกคนเนาะอันนี้ดังอยู่ได้นี่ โบเห็นทุกคนเลยทะนูกับใบใหม่ใบตัวใหม่เขาใส่นะเปิ้นใหญ่สาเดียวกันทุกคนฝาสีดำนั่นแหละขาดไปเลยทุกคนเลยกำลังนอนนอนพังเสียงทะนูบางประมาณบางังแปดโมงนะทีเขา่ขาเก่าจะหาทางไล่กรบโบเห็นเลยเมื่อยจะหาเลยเดี๋ยวเขาไปอันอันนี้นะจะเจอบ,บึงกับดักนุกอันนี้นะบัดน,นี้ เมือ่อยเลยมันคืนนี่ก็ไปบบเหน็นได้ตอนนั้นเด้มอนี่ก็ค้างอยู่ได้ลมมันเบาแห้งเลยนี่ก็วันชุกวันที่16ทุกคนปะคือเลยเข่าอยู่ทุกคนมันปิ้นหัวไปทางกระตอง,องเขาเนี่เข่าอยู่คอยอยู่ปิ้นหัวไปทาง,งานั้นเดี๋ยวสิแลี่ยไหลเลย ตั <m without forgetting> ้มเฮ้ยอ้าวหลอดทุกคนเอ้ยบอยอยู่เว้ยฮู้ไปพุ่นเลยโอ้ก็ต้องตาใหญ่พอด้โอ้ยโอ้บ่อได้ทุกคนเลยตาเขาชานนะมันใหญ่เกินหนกเนาะถ้าหนุกเขาใหญ่ในนาจะถือกเขาขี่ตือหนเขาคันนี่พวกแล้วในนาจะถือ เขเคยใส่มาแล้วเภาษาอันเผื่อนุกใหญ่เ่ยเดี๋ยวถาพาังเบิองพัวมาดิทุกคนประมาณบางังสิบโมงเชือดโมงสิมันนั่นเบิองพัวมาดิโอ้สุดาเด้สิได้ไปเลี้ยงต,ตัวเมียมันสิป,ปิ้งกินตัวมันสิเอาไปเลี้ยงไปเดี๋ยวเบิ่องราต่ออีกเดี๋ยวผูกไว้ในกุ๊กสิพอคือเก่าทุกคนล้มก็อ่อนแห้งทุกคนเลยทนุก,ก็ค้างอื้ออื้ออยู่เนาะ จููบอย่ว่าซีดำห้องคืนดัก,ก่านี้ทุกคนเลยเอาเสืองน้อยใช่แนะนำแล้วชิขาดไปอีกันดีดก็ได้ได้ว่าซีสีบัวตัวนี้นะซีดำนะซีได้จ้อยเทิงขนูเทิงเพียงเนาะอ่ะเดี๋ยวทานุ่นทั้งนกต่ออีกทุกคนตอนนี้ก็1ชิบชองมงแลวทุกคน โตผู้มันเข้าอยู่ทุกคนแต่ว่าปัญหานี่มันสีเข่ากระต่องหอรืหบอบ่อหรือโตผู้นะเ,เดี๋ยวสิตั้งกล้องไว้เนาะอนนไอชีไปไล่มันนะมันปิ้นหัวไปมันปิ้นก้นไปทางกระต่องแล้วมันปิ้นหัวขึ้นทางตะเว็นออกเนาะเดี๋ยวปไปไหลทุกคน รอดทุกคนเลยตากระตองมันใหญ่กว่าหนกเขาสวาเนาะนกเขาสวาตัวน้อยเนาะที่นี่มันฆ่าหลเพะมันพยายามมันดิ้นนะเพราะแล้วมันรูดออกปีกมันออกได้ทุกคนโอ้ยสิได้ดเจแล้วเขาได้ตัวผู้เลยกี่นี่เขาสวาขันบ่ามานทุกคนเลยแต่ว่ากระตองนี่ใช่ได้ผลทุกคนเกินร้อยเนาะถ้าทุกคนอยากเอาไปลองก็ล่องได้ทุกคน ้ oh. ถาว่าใสหนุเขาขี่ตื่นมเขาใหญ่นี่พอดีเลยทุกคนกระตองเนี่ยเดี๋ยวสิบิสานกระตองมาใหม่เนาะเอาแบบพอดีหนุเขาสาว่านนะหัดช่องนิว้วอันนี้มันะระดับซ้ำนิ่ทุกคนไม่เลือกปอยู่เนาะความตาของมันนะ,ะระดับซ้ำนิว้วพี่โตเขาไปใส่กินเนะเอาไปอะไรเขาไปไหลกิน่นะ,ะระดับช่องนิ้วนี่ยชิทุกคนนะคลิปนี้กะไปพ่อคลิปหน้าทุกคนคือว่ามาเห็นให็นทุกคนด้เบิ่งเนาะผูบางคนก็เคยผูบมงคนก็บ,บก่บเคยเนาะ แต่ว่าก็ะตองเรื่องการห่างนี่คือว่าแบบโบราณเลยทุกคนไปพอกันที่หน้าทุกคนขอบใจทุกคนที่มาติดตามเนาะบ๊ายบาย